แน่นอนครับลูกพี่อ้าใครมันโยนระเบิดใส่กูวะ
ศัตรูมันโยนเปล่า
อ้า
เนี่ยไม่โยนข้างบนใช่น้อง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครชอบโยนระเบิดใส่กูนะกูจะสาปมึงตกนรกอวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติ
พ่อน้องอยู่ถูกเอามา เดี๋ยว
เขาจะไม่รัดคิวตัวแล้วกัน
First blood.
ข้างบนก็มีนะตัวข้างบนบ้าน
หลุดแล้ว
เพื่อนก็มี โอ้ยเฮียให้กูเม็ดเดียว
Triple kill.
โอ้ยเฮียเล่นลมเลยอ้าเลือนเลือน
ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยตึงเลยช่วงนี้เขาไม่ตึงเลยเธอเขาเล่นกาก
โหเยอะว่าแต่ตัวเลย เขาก็กากเหมือนกัน
ทั้งคู่
ได้
สองตัวสองตัวตัวข้างหน้าสองตัว
ระวัง
มีแม็กก่อน ผมเข้าไปชาร์จ
ข้างบนก็มีนะข้างบนตรงเขาอะ นี่ไง
เอาไปเก็บของฝั่งนู้นดิ
หนึ่งปัญญาก่อน
Double kill.
สวย
เดี๋ยวมาให้ด้วยนะ
เออ ยาไม่มีแล้ว เพื่อนมึงดูหลังด้วยเฮียเดี๋ยวหลังเข้า
เลี้ยวเข้าวงดับเดี๋ยวผมมันดักวงมีตัวเดียวมีตัวเดียวเหลือตัวเดียว ถ้าเอาเคียวฟันหัวดิ แต่มันมีสเปซอะไรประเด็นอะ
ใช่ใช่ใช่ กลัวว่ะเพื่อน
เฮ้ยเธออย่าออก วิ่งวิ่งตามกันไปวิ่งตามกันไป
เพื่อนมันอยู่ข้างบน
ระวังสามตัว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 
อยู่ข้างบนไอ้เหี้ย
วางเพื่อสเปซสเปซมาสอง
ว่าเขาเล่น
Double kill.
กระบอก
ตึงปะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นในที่นี้ตอบกูแล้วหนึ่ง
จะตายแล้วยังไม่
ไอ้หนุ่มใจเย็นเย็น
ดาว
First blood.
ดูด้วยจะตาย
ไม่ตกใจเพื่อน
เรียบร้อย
เพื่อนมึงจะซ้ำตกกูหาแปะมึงเหรอ เพื่อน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 อย่าเพิ่งทุบ
Double kill.
คนมันกดผิดนี่หว่าไม่ได้ทำแปะหรอก มีโนโตดิโกเดนะติสมาร์บ
บ่นอะไรน้อง
บนคนเดียวครับพี่
เอ๊ะ น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้สิบเอ็ดครับ
โอ้ยเหี้ย เป็นรุ่นน้องพวกเรา
แน่นอนครับลูกพี่อ้าใครมันโยนระเบิดใส่กูวะ
ศัตรูมันโยนเปล่า
อ้า
เนี่ยไม่โยนข้างบนยิงน้อง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครชอบโยนระเบิดใส่กูนะกูจะสาปมึงตกนรกอวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติ
หัวแตกน้องหัวแตก
First blood.
มันอยู่ไหน
ดาว
ไหน
Double kill.
แหละเหลืออีตัวชะนีอ่ะ อีตัวที่ล้ำศพพวกเราอ่ะ เป็นไงล่ะแฟนกูโดน
แน่
รู้ได้
Thanks.
เดี๋ยวกูจะแอบขึ้นไป
ขึ้นไประวังตายได้น้อง
ลูกพี่ไม่ต้อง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 หรอกครับ เพราะยังไงมันก็ตายอยู่แล้ว
นั่นไง
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหัวม่วง
Thanks.
ไอ้แค่น้อง
อุ๊ย อุ๊ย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 
Triple kill.
น้องเป็นไรอ่ะ
ฮะ
น้อง น้องไม่เต็มหรือเปล่า
ใช่หนูไม่เต็มเปอร์เซ็นต์พี่
อ๋อไม่เต็มประสาท โอเคเลย โอเคเลยน้องชาย
Need equipment.
พอดีเป็นผู้หญิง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 
นึกว่าเป็นกระเทย
สักคนก็ดีนะ เอ้ากูมีไอ้วอลตั้งสามอันทำไมกูไม่กูไม่เล่นวะ
เออไอ้โง่
ไอ้โง่โง่แปะมึงอะ
โอ้แปะนึงอ่ะ
เธอแม่แม่จะชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
ฮะ
แม่พี่ถามให้พี่น้องเธอแม่เธอชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ถามไม่ถึง
ใจเย็น แม่อะไม่บอกได้ไหมไม่บอกไม่บอก
อะไรเราไม่ได้ถามเราไม่ได้ถามเราไม่พี่ไม่ได้ถามน้องแฟนพี่มันถามพี่ว่าแม่ชื่ออะไร แม่เขาชื่อวันทำไมอ่ะ
อ้าวมันหายไปไหนหมดอ่ะ
ไอ้วะ
อ๋ออยู่ข้างหลังหมดเลย
ทำไม
เรียบร้อย เอาใครมันยิงกูวะ อ๋อมันอยู่ข้างหลังนี่เอง อยู่ไหนวะ อ้าว อ้าว งั้นงั้นผมตายแล้วครับลูกพี่ลูกพี่ช่วยผมด้วยลูกพี่
โคบไอ้น้อง
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
ระวัง
เออลูกพี่สองคนชื่ออะไรอ่ะไม่รู้เลย
อยากรู้เหรอ
อยากรู้มากเลยอ่ะอยากเสือกเรื่อง
อยากรู้อยากรู้ขนาดไหนอ่ะ
ผม add พี่ไปแล้วนะพี่พี่อย่าลืมรับผมนะ
ได้ได้
อ้ออ้อหนาวหนาวอ้อ
ตัวแบกครับตัวแบกตัวแบกตัวแบกครับตัวแบก
เอาค่ะเจ็บเจ็บนะรู้ไหม
สวัสดีครับผมตัวแบกแฮม
โอ๊ยคันคอ
คันคออยากกินส้นตีนเหรอน้อง
เบื่อแล้วส้มตำอยากกินตำส้มตีน